วันนี้นะคะเราจะมาสร้างเกมนะคะด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ด้วยกับคำสั่ง if นะคะ เริ่มแรกค่ะเปิดแอปพลิเคชัน Excel ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็กดปุ่มบวกนะคะบนมุมขวาค่ะ แล้วก็เลือก Workbook เปล่านะคะ โอเคค่ะ เราจะได้หน้าต่างของ Workbook นะคะทีนี้นักเรียนก็ทำการพิมพ์ข้อความเช่นในช่องแรกนะคะ เข้าไปค่ะ พิมพ์คำว่าเกม ไทยคำศัพท์ Animal แล้วกันค่ะ ไทยคำศัพท์ ANIMALS นะคะ โอเคค่ะ เช็คถูกเรียบร้อยนี่คือชื่อเกมนะคะ ทำการปรับรูปแบบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปรับรูปแบบทีหลังแล้วกันต่อไปนะคะครูก็จะมีข้อค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่ ความหมายถูกนะคะ คำศัพท์ ภาษา อังกฤษ เราจะให้เขาหัดเขียนความหมายความคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะครูทำสัก5ข้อแล้วกันค่ะ1 2 3นะคะ4 5โอเค ตัวแรกครูสุนัขแล้วกันนะคะ พิมพ์ผิดอีกแล้วสุนัขนะคะ เอาคำง่ายๆนะคะแมว หมู หนู ลาโอเคค่ะ5ตัวนะคะต่อไป ในส่วนของคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะตรงนี้เราจะเว้นช่องว่างไว้ให้เขาเติมนะคะเป็นเกมทำการขยายช่องเลยค่ะ ต้องการขยายคอลัมน์นะ คอลัมน์ที่1ย่อคอลัมน์ที่1ก่อนนะคะ ข้อที่นะคะแล้วก็เอานิ้วเข้ามาคลิกตรงคอลัมน์ A นะคะ ข้างหลังคอลัมน์ A นะคะระหว่าง A กับ B น่ะนักเรียนเอานิ้วจิ้มค้างไว้นะคะ นะคะ แล้วก็ลูบเข้ามาค่ะ ลูบเข้ามานะคะโอเคเดี๋ยวดูค่ะโอเค คำศัพท์ภาษาอังกฤษอาจจะยาวหน่อยนะคะนักเรียนก็จิ้มแล้วก็ลากออกไปค่ะ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่า แบบหนึ่ง นิ้ว ในระหว่างที่เราลากค่ะนิ้วมันไม่ไปด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวที่นิ้วครูหรือเพราะอะไร ไม่ไปเลยค่ะนักเรียน โอเคมาแล้วค่ะก็จะมานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ช่องต่อไปครูจะให้เป็นคำว่าคะแนนแล้วกันนะคะ ก็คือตรงนี้แหละค่ะ ช่องนี้แหละค่ะที่เราจะใส่สูตรกันนะคะ ทีนี้พร้อมนะคะ เดี๋ยวทำการจัดรูปแบบให้สวยงามกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตีตารางให้กับข้อความของเราโจทย์ของเราทั้งหมดนะคะ นักเรียนเอาไปจิ้มที่คำว่าข้อที่นะคะตำแหน่ง A3 แล้วก็จะมีจุดขึ้นนะคะสองมุม นักเรียนก็ จิ้มไปที่จุดมุมล่างแล้วกันค่ะ แล้วก็ กดค้างไว้นะคะ ลากไปครอบค่ะ ครอบทั้งหมด โอเค เสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ จะมีคำสั่งอยู่ นักเรียนก็เลือกลูกศรนะคะทีนี้ใส่เส้นขอบค่ะ อาจจะตีขอบทั้งหมดแบบนี้ จัดกึ่งกลาง นักเรียนอยากจะจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ กึ่งกลาง กดนะคะกึ่งกลางแนวตั้งแนวนอนนะคะ อยากจะเปลี่ยนสี ข้อความนักเรียนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ จะใช้สีอะไรโอเคนะคะสีส้มสมมติครูใช้สีส้ม ไม่ชัดเจน เดี๋ยวใช้สีเขียวแล้วกันค่ะ ประมาณนี้ ส่วนคำว่าเกมไทยคำศัพท์เดี๋ยวครูจะทำให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะทำการผสานเซลล์โดยการเลือกค่ะ เลือกจาก A1 มาจนถึง D1 นะคะ แล้วด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ ด้านล่างเลื่อนมาจะมีคำว่าผสานและจัดกึ่งกลาง นักเรียนคลิกได้เลยค่ะ จิ้มได้เลยค่ะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ทำการตกแต่งค่ะ ใส่สี สีสันนะคะ นักเรียนอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของตัวหนังสือได้นะคะ บนสุดเลยค่ะ ตรงเนื้อความนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือนะคะ ว่าเราจะใช้รูปแบบตัวหนังสือหรือข้อความแบบไหนนะคะ ใช้สมมตินะคะ ต่อไป11นี่คือขนาดฟอนต์นะคะ ขนาดฟอนต์ ขนาดไหนนักเรียนก็เลือกนะคะ <coughs> ต่อไปตกแต่งอันนี้ก่อน เราเลือกตกแต่งกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะ มาทำโอเค ตรงนี้นะคะ อันต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการสร้างสูตรนะคะ ในการคำนวณว่าตรวจสอบตัวนะตรวจสอบว่า ถ้าในช่องนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษข้างหลังนะคะเขาพิมพ์ถูกนะคะจะมีคะแนนขึ้นมานะคะ เราจะให้ข้อละ 1 คะแนนโอเคนะคะเริ่มค่ะเราจะเริ่มเขียนคำสั่งนะคะ ตรวจสอบเงื่อนไขนะจากในตำแหน่งของข้อที่1นะคะตำแหน่งเซลล์ D4 นะคะ การใช้คำสั่งตรวจสอบเงื่อนไขคือคำสั่ง if นะคะ เราก็จะพิมพ์นะคะ เริ่มแรกก็คือต้องพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อน การจะพิมพ์สูตรนะคะ เป็นการใส่สูตรคำนวณจะเริ่มจากเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับ if นะคะคำสั่ง if คือ if นะคะ เสร็จเรียบร้อยใส่เครื่องหมายวงเล็บเปิด เราจะตรวจสอบเงื่อนไขอะไรนะคะ เราจะบอกว่าถ้าตำแหน่งเซลล์เนี่ยค่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่าสุนัขก็คือช่องตำแหน่งเซลล์ C4 นะคะ ถ้า C4 มีค่าเท่ากับคำว่า dog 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 จะให้ 1 คะแนน ถ้าไม่ใช่ก็ให้ 0 คะแนนนะคะ <coughs> วิธีการทำก็คือนักเรียนพิมพ์คำว่าเท่ากับ if วงเล็บเปิดเสร็จแล้ว นักเรียนมาจิ้มเลือกตำแหน่งเซลล์ที่จะตรวจสอบได้เลยนะคะ อันนี้ครูคือตำแหน่งเซลล์ C4 พอจิ้มเข้าไปที่ช่องนี้จะเห็นว่าเขาจะขึ้นชื่อตำแหน่งเซลล์ให้นะคะครูก็พิมพ์ต่อ ถ้าตำแหน่งเซลล์นี้มีค่าเท่ากับเขาทับเท่ากับนะคะคำว่า dog dog ถ้ามันเป็นข้อความนะคะ เราจะต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูนะคะครูเรียกฟันหนูนะคะหรือเครื่องหมายคำพูดนะคะครูก็พิมพ์ dog พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีค่าเท่ากันนะคะเสร็จแล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายฟันหนูหมายความว่าถ้า C1 มีค่าเท่ากับ dog ให้ 1 คะแนนหลังจากนี้ก็คือจะคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำหรือคอมมานะคะ1คะแนน ถ้าไม่ใช่ให้ 0 คะแนนก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาเหมือนกัน แล้วก็ใส่เลข 0 แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดสูตรจะเป็น if เท่าโทษนะคะเท่ากับ if วงเล็บเปิดตำแหน่งเซลล์ตรวจสอบเงื่อนไขนะ เท่ากับ dog ให้ 1 คะแนน ถ้าถูกให้ 1 คะแนนคือคอมมา1ถ้าผิดให้ 0 คะแนนก็คือคอมมา0นะคะ เสร็จแล้วก็กดถูกต้องนะคะ พอเรากดปุ่มถูกต้องปุ๊บ เห็นไหมคะดูสูตรจากแถบสูตรข้างบนนะคะ การถูกกดถูกต้องปุ๊บคะแนนเราจะขึ้นเป็นเลข0อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเลข0หมายความว่าตอนนี้ข้อมูลเรายังไม่มี นักเรียนลองตรวจสอบคำตอบค่ะ ในช่องนี้ช่องว่างนักเรียนลองพิมพ์คำว่า dog dog เห็นไหมเราพิมพ์ถูกปุ๊บคะแนนเราจะเปลี่ยนทันที เราเปลี่ยนใหม่ G O G สมมุตินะคะผิดนะคะ0 G O D พิมพ์คำศัพท์ถูกเหมือนกันแต่สลับที่กันก็ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้ เอ๊ะแล้วบางคนสงสัยว่า เอ๊ะพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ได้ไหมลองดูนะคะ G O D โอ้โทษนะครูต้องพิมพ์เป็น D O G Enter เห็นไหมคะ ได้หมดค่ะ ขอให้มันเป็นตัว D O G แค่นั้นนะคะะข้อต่อไปเราก็จะเขียนเหมือนกันนะคะ เริ่มด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยคำสั่ง if ค่ะ if นะคะ if นะคะ นักเรียนถ้ามองดูในช่องเล็กๆครูไม่เห็นนักเรียนมองดูแถบด้านบนสุดเลยนะคะ จะมีคำสั่งขึ้นไปอยู่ข้างบนให้ค่ะหลังจากพิมพ์คำสั่งเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บเปิด ต่อไปค่ะ เลือกตำแหน่งเซลล์นะคะ เงื่อนไขของเราที่เราจะทำการตรวจสอบนะคะ ก็คือตำแหน่งเซลล์นี้ค่ะ ช่องนี้ เอานิ้วจิ้มไปก็จะขึ้นตำแหน่งเซลล์ให้ ถ้าตำแหน่งเซลล์ C5 มีค่าเท่ากับ cat แมวคือ cat ใช่ไหมคะ if วงเล็บเปิด C5 ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะคะ แล้วก็ cat cat เปิดฟันหนูก็ปิดฟันหนูนะคะถ้าตำแหน่งเซลล์ C5 เท่ากับ cat ให้ทำยังไงคะ ให้ 1 คะแนนก็ใส่เครื่องหมายคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา1ถ้าไม่ใช่ก็ให้ 0 คะแนนก็คอมมา0แล้ววงเล็บปิด เห็นไหมคะคำสั่งจะซ้ำเดิม แล้วก็เท่าเช็คถูกไปค่ะลองมาตรวจสอบค่ะ พิมพ์เข้าไปนะคะ C A T cat เห็นไหมคะ ได้ 1 คะแนน ต่อไปข้อที่ 3ทำเหมือนกันเลยค่ะเท่าใส่เริ่มจากเครื่องหมายเท่ากับนะคะ if นะคะวงเล็บเปิดเลือกตำแหน่งเซลล์ค่ะ ตำแหน่งเซลล์นี้คือ C6 นะคะ if C6 มีค่าเท่ากับหมูคำศัพท์คือ pig นะคะใส่อย่าลืมใส่เครื่องหมายฟันหนูนะคะ pig เปิดฟันหนูปิดฟันหนูนะคะคอมมา1คอมมา0ก็คือถ้าใช่ให้ 1 คะแนน ถ้าไม่ใช่ให้0นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บแล้วก็ enter เราลองทำให้ครบก่อนนะคะ if นะคะเท่ากับ if นะคะวงเล็บเปิดตำแหน่งเซลล์ต่อไปนี่คือ C7 มีค่าเท่ากับหนูนะคะ rat เอาคำง่ายๆ rat rat ที่แปลว่าหนูนะคะปึ๊บวงเล็บคอมมา1คอมมา0คือถูกให้ 1 ผิดให้ 0 แค่นั้นเองค่ะ อย่าลืมปิดวงเล็บแล้วก็ enter ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เท่ากับ if นะคะ วงเล็บเปิด เลือกตำแหน่งเซลล์เลยค่ะ แล้วก็เท่ากับปลา ก็คือคำว่า fish f i s h นะคะปิดฟันหนูคอมมา1คอมมา0วงเล็บปิด enter เรามาถ่ายใส่นะคะ p i g pig หมูโอ้ย ขอโทษค่ะ หนูต้อง R A T ค่ะ rat เมื่อกี้ครูใส่อะไรเนาะเอา pig ค่ะ ถูกแล้วคำต่อไป rat แล้วก็คำสุดท้าย fish นะคะ โอเค ได้ 1 คะแนน ทีนี้เราจะมาสร้างช่องรวมคะแนนกันค่ะ นักเรียนก็พิมพ์คำว่ารวมก็ได้ค่ะ ง่ายๆ รวมหรือรวมคะแนน อ่ะ พิมพ์ใหม่นะ รวมคะแนนช่องนี้ โอเค อ่ะ ตกแต่งหน่อยค่ะ ใส่สีหน่อยปุ๊บเอาสีฟ้าแล้วกันค่ะ ต่อไป เอ๊ะ คะแนนต้องตัวใหญ่ๆรวมคะแนนรวมตัวใหญ่ครูรวม 2 ช่องนะคะทำการประสานเซลล์ เอ๊ะ ใส่สีได้ไหมทำสีอ่อนๆแล้วกัน โอเค โอเคนะคะในการรวมคะแนนเราจะใช้สูตร sum ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ สูตร sum ก็คือใส่เครื่องหมาย เท่ากับนะคะ เท่ากับ ตามด้วยตัว sum sum วงเล็บเปิด นะคะ เลือกตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ ที่เราต้องการรวมก็คือตำแหน่งเนี้ยค่ะ D4 จิ้มเข้าไปเขาจะเลือกตำแหน่งให้เลยนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกตำแหน่งเซลล์สุดท้าย เห็นไหมคะเขาจะเกิดแถบเส้นประให้ ทีนี้นักเรียนก็ใส่วงเล็บปิดแล้วก็ enter เนี่ยค่ะ ตอนนี้คะแนนรวมทั้งหมดคือ 5 คะแนน จัดคะแนนให้ดูสวยงามหน่อยค่ะจัดหน่อยนะคะครูจัดละ ข้อความก็ตัวเลขมันรู้สึกเล็กไปก็ ดูขยายใหญ่ขึ้น ทำให้เขาอยู่กึ่งกลางซิแนวตั้งแนวนอน โอเคนะ แค่นี้แหละค่ะจะใส่สีใช่ไหมใส่สีข้อความ ตัวเลขให้เห็นชัดๆ ตัวสีแดงเห็นชัดไหมเนี่ยไม่ชัด สีส้ม โอเคสมมติสีส้มแล้วกัน เอาหนาๆแล้วกันนะคะเนี่ยนักเรียนสามารถไปปรับแต่งตรงนี้ได้หมดเลย โอเคเห็นไหมคะ ได้ละ ตอนนี้เราได้เกมแล้ว ทีนี้สมมติว่าถ้าครูไปลบข้อความทิ้ง เราลบทิ้งนะคะ ล้างข้อความ เห็นไหมคะ คะแนนก็จะเหลือ0คะแนนรวมก็จะลดลง ล้างค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราทำเกมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเราก็จะมาบันทึกค่ะ การบันทึกก็คือปุ่มบนมุมขวานักเรียนจิ้มเลือกให้ตัวทุกอย่างหายไปก่อนนะคะ มุมขวาบน ไม่มีให้แบบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ จิ้ม กดจิ้มเข้าไปในหน้าจอของเรานะคะ ให้เกิดแถบเมนูข้างบนขึ้นมานะคะ นักเรียนจะเจอจุด 3 จุดตรงมุมขวา นักเรียนจิ้มได้เลยค่ะ แล้วเลือกคำว่าบันทึกเป็นค่ะ ถ้าบันทึกเป็นเนี่ยนักเรียนจะต้องเลือกนะคะ ว่านักเรียนจะบันทึกในอุปกรณ์หรือตรงไหนกลับใหม่นะ เราจะบันทึกเฉยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะเก็บไว้ในเครื่องนะคะบันทึกเก็บไว้เลยนะคะ แล้วเราจะแก้ไขค่ะ แก้ไขข้อมูลนะคะโดยการเปลี่ยนชื่อนะคะ แต่ทีนี้ขออภัยนะคะ ครูปิดอินเทอร์เน็ตไว้ เพราะว่าไม่อยากจะให้อะไรแจ้งเตือนบนจอนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนชื่อนะคะ โดยกดปุ่มตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนชื่อไฟล์นี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ เตรียมไว้ นำเสนอในคาบหน้านะคะ งานของนักเรียนก็คือให้นักเรียนทำเกมทายคำศัพท์หมวดอะไรก็ได้ 10 ข้อนะคะ ครูทำตัวอย่างให้ดู 5 ข้อนะคะ นักเรียนก็ทำ10 ข้อ นักเรียนสามารถกำหนดคะแนนได้เองเลยนะคะว่านักเรียนจะให้คะแนนข้อที่ถูกกี่คะแนนนะคะ ส่วนข้อที่ผิดก็คงต้องเป็น0นะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันในคาบเรียนคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ